จ้ามาพี่น้อง มาฮอดบ้านฮอดช่องแล้วมา ขูดบักพร้าวเตรียมห่อข้าวประดับดินเอาบุญข้าว ประดับดินบ้านเรา อันนี้ก็ขูดได้หลายเติบแล้วล่ะ ว่ามันบ่พอเนาะ สามหน่วยแล้วหน่วยที่สี่ขูดเอาอีกโอ้ลูกชายข้อยพาแตก ขูดบักพร้าวขูดบักพร้าว บ่เห็นหน้ากันละติ ตั้งกล้อง ผู้ใดเป็นผู้ขูดยอกๆก็สิว่าเดะ บักพร้าวเด้อพี่น้องขูดบักพร้าว หลายเติบแล้วย้านบ่พอเนาะ เอาหลายๆโลด ของบ้านข้อยกินดีกินไปแจกพี่น้องนำ ขูดดีๆแล้วก็ไปคั่ว คั่วใส่ขนม คั่วงาใส่พร้อมหอมๆ นวดแป้งข้าวเหนียวมาห่อบัด เอิ้นว่าขนมหมกขนมเทียนบ้านหมู่ข้อย ตอนคั่วนี่สิใส่น้ำตาลเนาะ คั่วดีดีใส่น้ำตาลใส่ งาคั่วหอมๆ เฝ้าเอาบุญนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวประดับดินบ้านเรา แล้วจั่งดีดอก ดินมันสองต่อ มาหาห่อข้าว ว่านก็อยู่เชียงใหม่บัดนี้ตกพี้แล้วกาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์นะคะ บ้านสมสะอาดบ้านกำนันน้ำตาลผู้ใดเคยผ่านก็สิรู้มีอนุสาวรีย์อั่น บักถั่วดินอยู่หน้าบ้านเนาะ เป็นสีทอง เพิ่นก็เฮ็ดอนุสาวรีย์บักถั่วดินใหญ่ถั่วลิสง เป็นต้นบ่สะอาดปานใด ญาติพี่น้องเอาบุญคือกันบ่น้อ น้ำตาลห่อข้าวต้มมื้ออื่นก็ไปยายพร้อมจังหัน แต่เก่าประเพณีพ่อแม่เพิ่นพายายแต่เด็กพี่น้อง บัดนี้เว้ากันใหม่เพิ่นมาเอา ประเพณีใหม่บัดนี้ ประเพณีเก่าแต่ว่าปรับปรุงใหม่เนาะเพิ่นเอาสะดวก ไปยายพร้อมจังหัน ตอนเราไปจังหันยามมื้อเช้าเนาะไปตักบาตรจังหัน แต่งห่อข้าวไปพร้อม ขนมข้าวต้มมีอันใดก็ใส่ไป ให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายเราผู้เพิ่นล่วงลับไปแล้ว ให้ได้อยากได้กินให้ลูกหลานมีความสุขความเจริญ พ่อแม่เพิ่นพาเฮ็ดมาแต่เก่าลูกหลานก็สืบทอดประเพณีต่อไป วัฒนธรรมดีดีประเพณีอีสานบ้านเรา ห่อข้าวประดับดิน ชื่อหนึ่งเพิ่นเอิ้นว่าข้าวสาก ข้าวสากคือข้าวน้อยยายสมบูรณ์ก็หลง แต่ว่ารู้แต่ว่าข้าวประดับดินเดือนเก้าเนาะ ห่อข้าวน้อย เดือนเก้าก็ห่อเก้าห่อ เดือนเก้าห่อข้าวประดับดิน ชาวอีสานทุกถิ่นสืบสานต่อประเพ
เห็นอยากกินใส่ถั่วเหลือง
ณีเอ้า ถุงละครึ่งโลบ่แม่นบ่ลุง
แม่น
เอ้าคือบ่ถุงละโล
เอาถุงโลเลยบอก
เออถุงโลก็ยังว่าโลนึง
เปลี่ยนไป
ฮะ
ไปเปลี่ยน
เออเปลี่ยนเพิ่ม
อืม
ก็ไปซื้ออีกถุงหนึ่งก็แล้วหั่นตั่วเปลี่ยน
นะ
ไปซื้ออีกถุงหนึ่งแล้วหั่นตั่ว
ก็เปลี่ยนเป็นกิโลเลย
เออไป
เนี่ย
เปลี่ยนก็เพิ่มราคา
อืม
แม่นเด้ลุงบ่
แม่
อืม บักถั่วเหลืองมันก็ต้องอั่นมานึ่ง คันบ่มานึ่งมันบ่ได้กินเดะ
ก็แล้วแต่ที่แล้ว
ต้องมาต้องนึ่งด้วย ใส่บักพร้าวใส่ถั่วเหลือง นึ่งดีดีแล้วก็มาไว้มัน เย็นเย็นจั่งเอาน้ำตาลใส่เนาะ ใส่ตอนร้อนร้อนมันสิเละตุ้มเป๊ะเลยเดะ บุญเดือน บุญเดือนเก้าห่อข้าวประดับดินชาวอีสานทุกถิ่นสืบสานต่อประเพณี บ่ได้เปิดหนังสือท่องแต่ปีกายนี่ก็ปีนี้ก็บ่ได้เปิดหนังสือท่องอีกพี่น้องเขาก็มาฮอด ก็ลืมแล้วล่ะ ประเพณีอีสานบ้านเฮา ร้องไปต่อบ่ถือบ่กล้าร้องไปร้อง บ่บ่ได้เบิ่งหนังสือ ปีกายก็ท่องอยู่ปีนี้บ่ทันได้ท่องก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ย ต้องหาซีนมาเบิ่งแล้ว ใหญ่หลายๆเติบหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่หน่วย ขูดมะพร้าวสี่หน่วยพี่น้อง สี่ลูกสี่ลูก ธรรมดาเพิ่นเอาบักพร้าวอั่นเปียกผงเนาะ อันนี้บักพร้าว บ่ได้ต่อยบักเปียกผงก็เลยเอาบักแห้งซะเลย คั่วบ่โดนเอา เอามันสิแหย่ คลิปนี้เอาซ้ำนี่แหละพี่น้องขูดบักพร้าวให้เบิ่ง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณเพื่อนๆของเราชาว ยูทูป จ้า